สวัสดีครับพี่น้องที่รัก วันอาทิตย์นี้นะครับเราจะพิจารณาบทพระคัมภีร์ที่เราไปร่วมพิธีมิสซาวันอาทิตย์สัปดาห์ที่สามสิบสามในเทศกาลธรรมดา ปีพิธีกรรมมีด้วยกันสามสิบสี่สัปดาห์นะครับสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีพิธีกรรม แล้วเราก็จะเข้าสู่ปีใหม่นะครับปีพิธีกรรมนะครับปีใหม่ปีพิธีกรรมก็เริ่มต้นด้วยเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตสมภพก็คือเตรียมคริสต์มาสนะครับพระสงฆ์จะกลับไปสวมอาภรณ์สีม่วงสี่สัปดาห์เพื่อจะได้เตรียมฉลองคริสต์มาสกัน สีม่วง ก็มีความหมายว่าให้เรา เป็นทุกข์ถึงบาป เตรียมจิตใจนะครับเตรียมจะไปสมโภชคือวันคริสต์มาสที่จะมาถึง เพราะฉะนั้นต้องมีการเตรียมเตรียมอะไรครับก็เตรียมทางให้พระเยซูเจ้าเสด็จมาประสูติในดวงใจของเรานะครับพระเยซูเจ้ามาบังเกิดในโลกนี้แล้วนะครับพระองค์ไปสวรรค์แล้วแต่ทุกปีเราสมโภชคริสต์มาสกันก็เพื่อว่าจะระลึกเหตุการณ์ว่าพระองค์เสด็จจากสวรรค์มาในโลกนี้ทุกวันนี้พระองค์ก็ยังประทับกับพวกเราทางศีลมหาสนิทขอพระองค์เสด็จมาประทับในดวงใจลูกด้วยก็ต้องเตรียมใจเราดีๆสี่สัปดาห์ระลึกถึงการที่พระเยซูเจ้ามาบังเกิดในโลกนี้ ในเมื่ออาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์รองสุดท้ายนะครับอาทิตย์ที่สามสิบสามเทศกาลธรรมดาอาทิตย์หน้าสัปดาห์ที่อาทิตย์ที่สามสิบสี่นะครับเราจะสมโภชพระเยซูเจ้ากษัตริย์แห่งสากลจักรวาลแล้วก็จบปีพิธีกรรม สองสัปดาห์สุดท้ายก็คืออาทิตย์ที่แล้วนะครับสามสิบสองอาทิตย์นี้สามสิบสามก็ยังอยู่ในความคิดหลักเรื่อง สักวันหนึ่งโลกนี้ก็ต้องจบลง แต่ จักรวาลโลกจักรวาลของเราไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่อยู่ๆก็มีโลกขึ้นมาโดยบังเอิญมีจุดหมายปลายทางคือองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดถึงว่าวันหนึ่งโลกนี้ต้องจบลง สิ่งที่จะต้องตามมาก็คือว่าเมื่อโลกนี้จบลงแล้วเนี่ยเราจะไปอยู่กับพระบนเมืองสวรรค์เรามีชีวิตหน้าแล้วทุกวันเราต้องคิดอย่างนี้ทุกวันครับ เราต้องพยายามบอกกับลูกๆบอกกับคนในบ้านบอกว่าเราอยู่ในโลกนี้ดีๆนะลูก เกรงกลัวองค์พระผู้เป็นเจ้าสักวันหนึ่งเราจะไปอยู่กับพระบนสวรรค์ถ้าอย่างนี้เราไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างถูกต้องเลยครับ เราลองคิดง่ายๆนะครับเราจะเดินทางไปเชียงใหม่แล้วเราก็ไปสถานีรถไฟนะครับเราจะไปเชียงใหม่ปรากฏว่าเราไปเข้าช่องที่ตีตั๋วสถานีรถไฟไปยังภาคใต้ นะครับสุไหงโกลกโน่น ถามว่าเราจะไปถึงเชียงใหม่ได้ไหมครับ คือว่าเราตั้งจุดหมายปลายทางเราผิด การเกิดมาเป็นคนในโลกนี้ก็เช่นเดียวกันจุดหมายปลายทางของเราคือเมืองสวรรค์ ถ้าเราตั้งถูกชีวิตเราก็เดินไปถูกทาง ชีวิตเราก็ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราต้องบอกกับตัวเราเองทุกวันบอกกับคนในบ้านบอกว่าลูกเรามีชีวิตทุกวันนี้เรา ดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเพื่ออะไรเพื่อว่าเราจะไปถึงจุดหมายปลายทางคือเมืองสวรรค์องค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นสองอาทิตย์สุดท้ายอาทิตย์ที่แล้วสัปดาห์ที่สามสิบสองอาทิตย์นี้สามสิบสามความคิดหลักก็อยู่ที่ว่าวันหนึ่งโลกนี้จะจบลง วันนี้เราจะมาพิจารณาบทอ่านที่สองก่อนเลยครับ บทอ่านที่สองในวันนี้นะครับเป็นจดหมายนักบุญเปาโล เขียนไปถึงชาวเทสโลนิกาฉบับที่สอง นักบุญเปาโลเนี่ย สอนคำสอนที่เมืองเทสโลนิกาเมืองเทสโลนิกานี่ก็เป็น ออยู่ในเป็นเมืองของ นครรัฐกรีกนะครับนะแล้วก็พวกเขาเนี่ยก็เป็นคนต่างศาสนามาก่อนนะครับชื่อเมืองเทสโลนิกาและเมื่อนักบุญเปาโลจากไปแพร่ธรรมที่อื่นแล้วก็เขียนจดหมายไปสอนคริสตังที่เมืองเทสโลนิกา ก็เขียนกลับมาครั้งนี้ก็ได้ข่าวว่าพวกเนี้ย มีบางคนปล่อยตัวปล่อยตัวคือว่าไม่ทำอะไรแล้ว นักบุญเปาโลได้ยินข่าวมาก็ไม่สบายใจทำไมทำไมถึงปล่อยตัวไม่ทำอะไรไม่ทำงาน ไม่กระตือรือร้นก็ปรากฏว่า คำตอบที่ได้ก็คือชาวเมืองเทสโลนิกาเนี่ยก็บอกว่าก็นักบุญเปาโลอ่ะมาสอนบอกว่าเนี่ยอีกไม่นานพระเยซูเจ้าก็จะเสด็จกลับมาในโลกนี้ครั้งที่สอง แสดงว่าชาวเทสโลนิกาก็คิดถึงวันที่โลกนี้จะจบลงเพราะเมื่อไหร่ที่วันที่โลกนี้จบลงพระเยซูเจ้าจะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งมาในฐานะเป็นกษัตริย์ พิพากษาตัดสินทุกคนในโลกนี้ตามความดีความชั่ว แล้วเราจะได้ไปอยู่กับพระบนเมืองสวรรค์หรือว่าไม่ได้อยู่กับพระที่เราเรียกว่าไปอยู่ใน ในไฟนรก เพราะฉะนั้นชาวเมืองเทสโลนิกาก็ปล่อยตัวปล่อยตัวก็คือว่า ไม่ไม่มีชีวิตชีวาซึมซึมทุกวันก็คือว่าทุกวันก็รอรอเมื่อไหร่พระเยซูจะมาเพราะนักบุญเปาโลบอกว่า เดี๋ยวพระเยซูมาแล้วพระเยซูมาแล้วเรา จะได้ไปอยู่เมืองสวรรค์กับพระองค์เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะไปทำอะไรเราไม่อยากจะทำอะไรเรื่องอะไรทำอะไรให้โง่เพราะเดี๋ยวก็หมดเวลาแล้ว จนกระทั่งไม่ได้ทำมาหากินเลยครับ ก็เลยเป็นเรื่องตลกเพราะว่านักบุญเปาโลได้เขียนจดหมายไปสอนเขาแบบนี้ครับนักบุญเปาโลบอกว่าพี่น้องท่านรู้อยู่แล้วว่าท่านต้องยึดถือเราเป็นแบบฉบับอย่างไรนักบุญเปาโลบอกว่าใช่เราเทศว่าพระเยซูเจ้าจะเสด็จมาครั้งที่สองก็จริงแต่ท่านมองดูเราสิเอาเราเป็นแบบฉบับ เพราะเมื่อเราอยู่กับท่านเราไม่ได้อยู่นิ่งเฉยเราไม่ได้กินอาหารของผู้ใดโดยไม่ทำงานตอบแทน นักบุญเปาโลไปแพร่ธรรมที่ไหนไม่รับเงินบริจาคท่านกลางวันทำงานเพราะว่าทุกคนจะมาฟังท่านเนี่ยก็ไม่ได้เพราะว่าทุกคนก็ต้องทำมาหากินกลางวันก็ทำงานนักบุญเปาโลก็ทำงานอาชีพของนักบุญเปาโลก็คือเอ่อเย็บผ้าใบทำเป็นเต็นท์หรือกระโจมนะครับ กองทัพต้องใช้ผ้าใบผ้าใบเรือนะครับผ้าใบบังแดดหรือว่าร้านค้าต้องมีผ้าใบกันแดดกันฝนนักบุญเปาโลเย็บผ้าใบ ทำมาหากินเพราะทุกคนกลางวันจะมาฟังท่านก็ไม่ได้ทุกคนก็ต้องทำมาหากินเหมือนกันแล้วพอเลิกงานแล้วเนี่ยนักบุญเปาโลถึงใช้เวลาเลิกงานนะครับ เทศสอน ที่บ้านของคนคนหนึ่งแล้วทุกคนก็มาฟังนักบุญเปาโลก็เลยบอกกับชาวเทสโลนิกาบอกว่าท่านเอาเราเป็นแบบอย่างสิเรานะไม่เคยไม่เคยกินของผู้ใดเลยฟรีๆนะเราไม่ได้กินอาหารของผู้ใดโดยไม่ทำงานตอบแทน แต่เราตากตำทำงานทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อเราจะได้ไม่เป็นภาระแก่ผู้ใดกลางวันเราก็ทำมาหากินกลางคืนเราก็สอนคำสอน อันนี้เป็นจุดที่นักบุญเปาโลนี่เป็นอาจารย์ที่ให้แบบฉบับอย่างยอดเยี่ยมนะครับให้เราเห็นว่าท่านกระตือรือร้นในการแพร่ธรรมกลางวันไม่เหมาะจะแพร่ธรรมเพราะทุกคนก็ต้องไปทำมาหากินแต่พอตกเย็น ทุกคนพักแล้วนักบุญเปาโลแทนที่จะพักเหมือนคนอื่นเปล่า ไปแพร่ธรรม ทั้งนี้ไม่ใช่เพราะเราไม่มีสิทธิ์แต่เพื่อทำตนเป็นแบบฉบับแก่ท่าน แต่ที่เราทำอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเราไม่มีสิทธิ์นะเพราะเราสอนคำสอนแก่ท่านตอนเย็นเรามีสิทธิ์จะได้รับอาหารจากท่านแต่เราทำอย่างนี้เพราะต้องการเป็นแบบฉบับทำไมท่านไม่เอาเราเป็นแบบฉบับแหละแล้วตอนนี้ก็มีเสียงมาเข้าหูเราว่าท่านก็ปล่อยตัวไม่ทำงาน เมื่อเราอยู่กับท่านเรายังกำชับท่านว่าถ้าผู้ใดไม่อยากทำงานก็อย่ากิน นักบุญเปาโลสอนคำสอนก็จริงแต่นักบุญเปาโลสอนถึงเรื่องการดำรงชีวิตการดำรงชีวิตก็คือว่าเราต้องทำงานนะครับแล้วในเมื่อท่านรอคอยพระคริสต์เจ้าแล้วเอามาอ้างว่าเดี๋ยวพระเยซูเจ้าก็เสด็จมาครั้งที่สองแล้วเราไม่ทำงานนักบุญเปาโลก็ยิ่งบอกว่าใช้ไม่ได้ใหญ่เลยเพราะว่าพระเยซูเจ้าจะเสด็จมาเนี่ย ไม่มีใครรู้วันเวลา นักบุญเปาโลบอกต่อไปบอกว่าบางท่านดำเนินชีวิตอย่างเกลียดค้านไม่ทำงานเลยแต่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับธุระของผู้อื่นเรากำชับและเตือนคนเช่นนี้ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าให้ทำงานอย่างสงบและหาเลี้ยงชีพด้วยน้ำพักน้ำแรงของตน แล้วนักบุญเปาโลก็ได้บอกกับพวกเขาในจดหมายฉบับนี้ว่าวันเวลาที่พระเยซูเจ้าจะเสด็จมาเนี่ย ไม่มีใครทราบเพราะฉะนั้นคริสตังจึงไม่ใช่คนที่มาคอยเอ่อสืบเสาะค้นหาแล้วก็ไปแสวงหาว่าเออเมื่อไหร่โลกจะสิ้นพิภพนะคำถามนี้คริสตังไม่สนใจเลย ไม่ได้มาอยู่ในความกังวลแล้วก็กระวนกระวายเครียดหรือว่าสารวนอยู่กับว่าต้องไปค้นหาให้เจอใครนะทำนายว่าโลกจะ จบลงเมื่อไหร่วันไหนจะสิ้นพิภพ แต่นักบุญเปาโลสอนแบบนี้ครับแล้วพระศาสนจักรคาทอลิกก็สอนอย่างนี้มาตลอดเลยก็คือว่า พวกท่านจงใช้ชีวิตทุกวันพร้อมพร้อมที่จะออกจากโลกนี้ ทุกๆวันท่านดำเนินชีวิตเหมือนกับคนที่ประหนึ่งว่า จะต้องออกจากโลกนี้ พร้อมจะตายทุกเวลาถ้าอย่างนี้ท่านไม่ต้องกลัวครับโลกสิ้นพิภพเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นเราเป็นคนอยู่ในโลกนี้ขอให้เราทำหน้าที่ของเราอย่างดีเพื่อว่าไม่ว่าโลกนี้จะสิ้นพิภพเมื่อไหร่จะจบลงเมื่อไหร่เราสามารถที่จะออกไปอย่างมีความสุขสงบ นี่จึงเป็นการเตรียมตัวที่นักบุญเปาโลได้เสนอแล้วก็บอกกับคริสตังในยุคของท่านรวมทั้งยุคของเราด้วยเดี๋ยวพบกันช่วงที่สองนะครับ ในตอนที่หนึ่งเราได้บอกแล้วนะครับว่าทัศนคติของคนคริสต์เนี่ยเกี่ยวกับวันสิ้นพิภพก็คือเราไม่ใฝ่รู้อยากรู้อยากเห็นเที่ยวไปเสาะแสวงหาว่าโลกเนี่ยจะจบเมื่อไหร่แต่เรากลับกลายเป็นคนที่ดำเนินชีวิตพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโลกนี้จะจบลงเวลาใดเราเป็นคนที่พร้อมจะออกจากโลกนี้ไปหาพระผู้เป็นเจ้าเปรียบเหมือนชีวิตเราเนี่ย เป็นเส้นต่อเนื่องจากโลกนี้ไปถึงโลกหน้าเส้นเดียวกัน นะครับคนไหนจะไปหาพระเป็นเจ้าไม่ใช่แปลว่าเขาตายแล้วเขาถึงจะเริ่มเปล่าครับเขาต้องเริ่มตั้งแต่ตอนเขามีชีวิตตั้งแต่ในโลกนี้พยายามที่จะปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าทำความดีแล้วชีวิตก็จะสืบเนื่องต่อเนื่องกันความตายก็เป็นเพียงเส้นบางๆเหมือนกับประตูเปิดไปนะครับเราดำเนินชีวิตไปแล้วเราต้องผ่านประตูบานหนึ่งพอเปิดไปก็พบพระเป็นเจ้าทรงกางแขนกอดเราแล้วเราเปิดประตูบานนั้นไปก็พบองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยืนคอยเราแล้วก็กอดเรา นี่จึงเป็นภาพของคริสตังที่ดำเนินชีวิต นักบุญโดมินิโกซาวิโอนะครับซึ่งเป็นสามเณรในคณะเซเลเซียน ก็ดำเนินชีวิตขณะที่เป็นเณรเนี่ยนะครับอย่างดีทุกเวลาแล้วคุณพ่อก็เรียกพวกเยาวชนมาถามว่าถ้าหากว่าพระเป็นเจ้าจะให้เธอตายเวลานี้เธอจะทำอะไรบ้าง สามเณรที่เป็นเด็กๆคนหนึ่งก็บอกว่าผมก็จะรีบไปแก้บาปไปรับศีลอภัยบาปกับพระสงฆ์นะครับเพราะว่าผมได้ทำบาปมาก เด็กคนที่สองก็บอกว่าผมเองผมจะรีบกลับไปขอโทษเพื่อนไปชดใช้สิ่งที่ผมทำผิดต่อเพื่อนเอาไปคืนเขานะครับให้ให้หมดเลย อีกคนนึงก็บอกว่าผมก็จะกลับไปบ้านไปขอโทษพ่อแม่ที่ล่วงเกินพ่อแม่ไป ชำระสะสางความผิดที่ได้ล่วงเกินให้หมดขอโทษ แล้วพอมาถึงโดมินิโกซาวิโอ โดมินิโกซาวิโอก็ตอบนักบุญยงบอสโกบอกว่า ผมก็จะเล่นต่อไป ถ้าหากว่าผมกำลังเล่นอยู่ผมก็จะเล่นต่อไป มีความหมายว่ายังไงครับ มีความหมายว่าโดมินิโกซาวิโอเตรียมตัวตายทุกเวลาถ้าหากสมมติว่าโลกจะจบลงเวลานั้นขณะนั้นเขากำลังเตะฟุตบอลเขาก็จะเตะต่อไปเพราะเขาได้เตรียมหมดแล้วเขาขอโทษคนอื่นทุกวัน เขาขอโทษพระเป็นเจ้าทุกเวลาแล้วเขาก็ได้ใช้โทษบาปของเขาอยู่เสมอเสมอ เราจึงเห็นได้ว่าอันนี้เป็นทัศนคติที่ถูกต้องนะครับชาวเทสโลนิกาก็เลยได้รับคำสอนจากนักบุญเปาโลว่าอย่าอยู่เฉยๆสิ มัวแต่รอคอยโลกสิ้นพิภพแล้วก็ไม่ทำงานทำการกันนะครับ เรามาพิจารณาบทอ่านที่หนึ่งกันนะครับบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้นำมาจากหนังสือประกาศกมาลาคีนะครับ เป็น หนังสือประกาศกมาลาคีเนี่ยเป็นหนังสือที่เ, เกิดขึ้นในช่วงที่ชาวอิสราเอลกลับจาก แดนในประเทศบาบิโลนมาแล้วนะครับแล้วเขาก็เริ่มสร้างพระวิหารหลังที่สองกัน สร้างเสร็จแล้วบ้างยังไม่เสร็จบ้างนะครับบางทีก็ขาดเงินทองก็คาเอาไว้ยังไม่สามารถจะสำเร็จนะครับในขณะที่บรรยากาศเป็นอย่างนี้ประกาศกก็มีหน้าที่ที่จะเตือนชาวอิสราเอลว่าขอให้เขาเนี่ยเอาใจใส่ในการสร้างพระวิหารหลังที่สอง ในปีห้าร้อยแปดสิบหกก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมานะครับห้าแปดหกก่อนคริสตศักราช อาณาจักรอิสราเอลก็สิ้นชาติสิ้นแผ่นดิน อาณาจักรบาบิโลนมาตีแล้วเผาพระวิหารทำลายกำแพงเมืองกรุงเยรูซาเล็มแล้วกวาดผู้คนไปเป็นเชลยกวาดต้อนผู้คนไปห้าสิบปี แล้วนี่เขากลับมานี่นะครับประกาศกมาลาคีทำงานในช่วงที่เขากลับมาจากเนรเทศแล้วเขามาสร้างพระวิหารนะครับมาสร้างพระวิหารขึ้นใหม่ การสร้างพระวิหารเราตีซะว่าอยู่ในช่วงประมาณสามร้อยแปดสิบปีก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมาก็ได้นะครับนะสามร้อยแปดสิบปีหรือว่าสี่ร้อยปี แล้วปัญหาก็คือว่าสร้างไม่สำเร็จสร้างไม่สำเร็จนี่มีปัญหาเรื่องขาดแคลนทุนทรัพย์ ไม่ใส่ใจในเรื่องศาสนาแล้วอาจจะมีเรื่อง คณะสงฆ์ของชาวยิวบางทีก็รู้สึกว่า ไม่ไม่ตั้งใจที่จะเตือนสัตบุรุษจริงจัง ประกาศกของพระเป็นเจ้าจึงมา มาลาคีก็มาเตือนเตือนทั้งคณะสงฆ์เตือนทั้งสัตบุรุษชาวอิสราเอลประชากรของพระว่าขอให้เขาเนี่ยเร่งมือนะเร่งมือในการที่จะสร้างพระวิหาร แล้วก็เลิกเลิกที่จะทำผิดต่อพระบัญญัติของพระเป็นเจ้าอะไรที่ท่านรู้ว่าท่านประพฤติไม่ถูกต้องเลิกซะนะเพราะว่า เดี๋ยวท่านจะเจอหายนะแบบวันนั้นอีกวันที่อาณาจักรของท่านถูกบาบิโลนมาตีนะครับวันนั้นเป็นวันแห่งพระพิโรธจะมาอีกครั้งหนึ่งท่านยังไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้เราจึงเอาคำของประกาศกมาลาคีเนี่ยมาอ่านกันเพื่อจะให้เข้าบรรยากาศว่าวันหนึ่งโลกนี้ต้องจบลง แต่เมื่อโลกนี้จบลงเราได้อธิบายกันไปแล้วว่าทัศนคติของคนคริสต์ เป็นอย่างไรก็คือว่าเราเตรียมตัวอยู่เสมอไม่ว่าโลกนี้จะจบลงเมื่อไหร่แต่คำที่ประกาศกมาลาคีเขาพูดนี่สิครับเป็นคำที่น่ากลัวเขาพูดแบบนี้ครับประกาศกมาลาคีบอกว่าพระเจ้าจอมโยธาตรัสว่าดูสิวันนั้นกำลังมาถึง คือวันที่จะลุกไหม้เหมือนเตาอบ แล้วคนอวดดีทั้งหลายและคนทำความชั่วร้ายทุกคนจะเป็นเหมือนซังข้าว ซังข้าวนี่หมายถึงว่าไม่มีประโยชน์แล้วนะครับเขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ทิ้งซังข้าวไว้แล้วทำอะไรครับเขาก็เผาทิ้ง จุดไฟเผาแล้วก็ พรวนดินแล้วก็ไถหว่านใหม่เพราะฉะนั้นซังข้าวไม่มีประโยชน์อะไรไม่มีใครใช้อะไรแล้วประกาศกมาลาคีจึงเตือนชาวอิสราเอลที่ เฉื่อยชาไม่สร้างพระวิหารอาจจะมีการโกงกินคอร์รัปชันในศาสนาบรรดาสงฆ์แล้วยังมีบรรยากาศของการที่ บางทีพวกเขาก็ หย่ากับภรรยาแล้วไปแต่งงานกับหญิงต่างศาสนาซึ่งทำให้บรรยากาศประชากรของพระเป็นเจ้าในยุคของมาลาคีเนี่ยดูเหมือนว่าสับสนวุ่นวาย มาลาคีจึงเตือนว่าระวังนะวันของพระมาแล้วนะครับมีพูดบอกว่า ดูสิวันนั้นกำลังจะมาถึงวันแห่งพระพิโรธแต่ก่อนใช้ว่าวันแห่งพระพิโรธเหมือนว่าพระเป็นเจ้าจะทรงเผาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะคือวันที่จะลุกไหม้เหมือนเตาอบ นะครับ และคนอวดดีทั้งหลายและคนทำความชั่วร้ายทุกคนจะเป็นเหมือนซังข้าววันที่จะมานั้นจะไหม้เขาทั้งหลายองค์พระผู้เป็นเจ้า จอมจักรวาลตรัส จะไม่ไม่มีรากหรือกิ่งก้านเหลืออยู่เลย เราก็เลยเอามาอ่านกันในช่วงอาทิตย์สุดท้ายนะครับ ก่อนสุดท้าย ของการสิ้นปีพิธีกรรมที่พ่อได้อธิบายแล้วว่าเนี่ยเราทุกคนระวังดีๆนะครับว่าวันนั้นจะมาถึง แต่ว่าวันที่พระจะเสด็จมานั้นน่ะ วันนั้นจะเป็นวันแห่งพระยุติธรรมแต่ในขณะที่เรามีเวลาเป็นวันแห่งความเมตตาทำไมเราไม่ ไม่เข้ามาหาพระเป็นเจ้าแล้วดำเนินชีวิตอย่างดีล่ะครับ พ่อเคยเตือนใจคนที่ไปสวดอุทิศแก่ผู้ล่วงลับนะครับ ที่ศาลาพักศพบอกว่าคนตายเนี่ยเขาเก่งนะ เขาเขามาจนกระทั่งถึงปลายทางได้คือเขามานอนอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะเชิญร่างของเขาเข้าไปในวัดแล้วเราจะมีพิธีมิสซาตอนเขารับศีลล้างบาปเนี่ยเขาได้รับศีลล้างบาปหน้าพระแท่นเป็นลูกของพระ วันนี้เขาตายแล้ว เขาก็ได้กลับไปเป็นลูกของพระยืนอยู่หน้าพระแท่นในฐานะเป็นลูกมีสิทธิที่จะได้มรดกจากพระเป็นเจ้า เขาเก่งนะเขากลับมาจนกระทั่งถึงบ้านพระได้เขาไม่หลงทาง เพราะฉะนั้นบางครั้งน่ะ เราก็รู้สึก เสียใจอ่ะเสียใจกับคนที่หลงทาง นะครับ แต่ว่า คนที่หลงทาง แล้วรุ่งขึ้นก็ยังหลงทางอยู่นั่นน่ะหลงทางอยู่นั่นน่ะไม่รู้จักกลับสักทีนึง แล้วเราจะเสียใจกับเขาไหมครับ บางคนเขาหลงทางไปแล้วเขากลับมาได้เราเสียใจกับเขาแล้วเราก็ดีใจแต่พี่น้องบางคนเนี่ย พรุ่งนี้ก็ยังจะหลงทางอีกรู้แล้วก็ยังจะเดินไปในทางเก่าอีก ไม่สามารถจะกลับมาในทางหนทางของพระเป็นเจ้าได้เลยแล้วก็เดินผิดอย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน บางทีเราก็เราก็เราก็เสียใจกับคนที่หลงทางนะครับแต่ปรากฏว่ารุ่งขึ้นคนคนนี้รู้ว่าหลงทางแล้วก็ยังจะเดินไปอีกแล้วเราจะเสียใจกับเขาไหมครับ ก็เลยเตือนใจเราดีเหมือนกันเหมือนที่ ประกาศกมาลาคีได้ใช้คำแรงๆว่าวันนั้นจะลุกไหม้เหมือนเตาอบ เขาก็ให้บรรยากาศว่าในวันนั้นเนี่ยวันวันที่กรุงเยรูซาเล็มที่ บรรดาอาณาจักรบาบิโลนมาเผา พระวิหารอ่ะก็เผาไหม้ก็เตาอบไงครับเผาไหม้เผาพระวิหารทำลายกรุงเยรูซาเล็มแล้วก็กำแพงกรุงเยรูซาเล็มก็ถูกเผาไหม้เรียบร้อยหมดเลย ท่านก็เลยใช้คำนี้อีกว่าพวกท่านยังกลับมายังไม่ยอมสร้างพระวิหารไม่คิดถึงพระระวังบรรยากาศเก่าจะกลับมานะก็คือมันลุกไหม้เราก็เลยเอามาเป็นภาพพจน์ว่าอืมวันสุดท้ายนะสงสัยจะเป็นแบบนี้ละมั่งก็คือว่ามีมีภัยพิบัติ มีเหมือนกับคล้ายๆว่ามี การทำลายล้างมีลูกไฟระเบิดอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นภาพลักษณ์อันหนึ่งที่ประกาศกใช้เตือนจิตใจซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเชื่อมกับบทพระวรสารในช่วงที่สามนะครับ ในช่วงที่สามนี้นะครับเราก็จะมาพิจารณาบทพระวรสาร แต่ก่อนจะไปบทพระวรสารเราก็เท้าความตอนที่สองเมื่อกี้ตอนจบบอกว่า ประกาศกมาลาคีเนี่ยได้ให้ภาพว่า ในวันสิ้นพิภพเนี่ยอาจจะในวันในวันที่คนบาปทำบาปมากๆเนี่ยแล้วพระเป็นเจ้าจะเสด็จมาเนี่ยเปรียบเหมือนว่าพระองค์จะชำระสะสางคนบาปเหล่านี้คนที่ทำผิดคนที่ไม่กระตือรือร้นในการที่จะประพฤติชอบนะครับไม่ร้อนใจในเรื่องพระวิหารของพระแล้วเอาแต่เรื่องเศรษฐกิจเงินทองโกงกันบรรยากาศของมาลาคีนะครับก็เหมือนกับจะมีการเผาไหม้ลุกไหม้เหมือนเตาอบ แต่มาลาคีก็ยังให้ความหวังว่าในวันสุดท้ายแม้ว่าคนชั่วจะเจอชะตากรรมนี้ มาลาคีพูดตอนท้ายอย่างนี้ครับ ความเที่ยงธรรมของเราจะขึ้นมาเหมือนดวงอาทิตย์ เมื่อกี้พูดถึงคนอธรรมใช่ไหมครับจะไม่มีรากหรือกิ่งเหลืออยู่เลยแต่สำหรับท่านทั้งหลายที่ยำเกรงนามของเรา มาลาคีก็พูดกับคนอิสราเอลในยุคของท่านนะครับราวๆสี่ร้อยปีก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมาว่าส่วนท่านที่ชอบธรรมที่ท่านพยายามจะสร้างพระวิหารของพระท่านเอาใจใส่ท่านไม่ทำผิดพระบัญญัติส่วนท่าน ทั้งหลายที่ยำเกรงนามของเราความเที่ยงธรรมของเราจะขึ้นมาเหมือนดวงอาทิตย์ซึ่งส่องรัศมีรักษาโรคให้หายได้ โอ้คำของประกาศกนี่เพราะนะครับสำหรับคนดีคนดีที่เตรียมตัววันที่พระจะเสด็จมาก็ไม่ต้องกลัวอะไร นะครับเหมือนนักบุญโดมินิโกซาวิโอวันที่โลกนี้จบลงเขาก็ยังเล่นต่อไป ก็ไม่ต้องกลัวอะไรสำหรับคนชอบธรรมนะครับ ความชอบธรรมของพระเป็นเจ้าจะขึ้นมาเหมือนดวงอาทิตย์ส่องแสงรักษาโรคให้หายได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีสองพวกนะครับพวกที่ ไม่กลับใจพวกที่ไม่สนใจดำเนินชีวิตอย่างดีเพราะฉะนั้นพวกนี้จึงเป็นพวกที่วันสุดท้ายน่ากลัว แต่พวกที่ดำเนินชีวิตอย่างดี ความชอบธรรมขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเหมือนแสงอาทิตย์ที่ พุ่งขึ้นแล้วก็ส่องแสงลงมารักษาโรคแก่เราได้ บทพระวรสารในวันนี้นะครับเราเอามาจากพระวรสารของนบุญลูกาเช่นเดียวกันนะครับนบุญลูกาก็ อธิบายว่าพระเยซูเจ้าทรงตอบคำถามว่าในวันสุดท้ายวันที่โลกนี้จะจบลงเนี่ยจะมีเหตุการณ์อย่างไร ก็เป็นคำที่พระเยซูเจ้าทรงตรัสหมายถึงว่าวันหนึ่งที่กรุงเยรูซาเล็มจะพินาศเพราะฉะนั้นจะมีลักษณะเหมือนกับว่ากรุงเยรูซาเล็มเนี่ยจะต้องพังทลายนะครับแล้วก็ ในวันที่โลกนี้จบลงเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งซึ่งพระองค์ทรงให้สัญลักษณ์ก็คือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมันจะดูเหมือนว่ามันไม่เป็นระเบียบหมดเลยนะครับนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ชนชาติหนึ่งจะลุกขึ้นต่อสู้กับอีกชนชาติหนึ่งอาณาจักรหนึ่งจะลุกขึ้นต่อสู้กับอีกอาณาจักรหนึ่งแผ่นดินไหวโรคระบาดความอดอยากอย่างใหญ่หลวงจะเกิดขึ้นหลายแห่งจะมีเหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวแต่เครื่องหมายยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นในท้องและเครื่องหมายยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นในท้องฟ้า พระเยซูเจ้าทรงให้ภาพลักษณ์เหล่านี้เพื่อต้องการจะเตือนเราว่า วันวันนั้นเนี่ย ไม่มีใครรู้อ่ะ แล้วพระเยซูเจ้าก็ตอบตอน ต้นพระวรสารบอกว่ามีใครมาบอกว่าน่ะพระองค์อยู่ตรงโน้นพระองค์อยู่ตรงนี้อย่าไปเชื่อ ไม่มีใครรู้วันเวลาแล้วก็ไม่มีใครที่สามารถจะบอกได้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับแต่จะมีเครื่องหมายเครื่องหมายก็คือว่ามันมีความโกลาหล โลกนี้มันไม่มีระบบระเบียบเพราะว่าพระเป็นเจ้าของเราเป็นพระเป็นเจ้าแห่งความสงบ มีระบบระเบียบแต่วันหนึ่งเมื่อโลกนี้จบลงสิ่งที่เมื่อไหร่ที่เราเห็นว่าระบบระเบียบมันหายไป นะครับประชาชาติรบกันแบบจนกระทั่งไม่มีระบบระเบียบกฎเกณฑ์แผ่นดินไหวแบบแปลกประหลาดเพราะว่าโลกนี้ขับเคลื่อนไปเนี่ยมันเป็น เป็นไปตามระบบอย่างอย่างยอดเยี่ยมไม่มีอะไรเลยดวงดาวไม่เคยพุ่งมาชนโลก ในสุริยะจักรวาลไม่เคยมีดวงดาวที่เกิดปรากฏการณ์หลุดออกนอกวงโคจรมันดำเนินอย่างนี้ของมันมาตลอด กลางวันผ่านไปเดี๋ยวก็เข้าสู่กลางคืนกลางคืนนอนหลับเดี๋ยวดวงอาทิตย์ขึ้นทุกวันเป็นอย่างนี้ตลอด แสดงว่าพระเป็นเจ้าของเราเป็นพระเป็นเจ้าที่ทรงสงบมีระเบียบกฎเกณฑ์ แต่เมื่อวันหนึ่งจบลงพระเยซูเจ้าก็ให้สัญลักษณ์แก่เราว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นว่าโลกนี้ระเบียบมันหายไป พี่น้องครับพี่น้องคิดว่าทุกวันนี้ระเบียบมันเริ่มหายไปหรือยังล่ะครับ ระเบียบในชีวิตของผู้คน ระเบียบในการดำเนินชีวิตตามหลักศีลธรรมระบบระเบียบในการที่เราจะ จัดพระเป็นเจ้าไว้อยู่ข้างบนพวกเราเป็นลูกอยู่ข้างล่าง หรือว่าเรายกตัวเราขึ้นเท่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ระบบระเบียบเกี่ยวกับเรื่องศีลธรรมมันดีงามชายและหญิง การมีครอบครัวตามทำนองคองธรรม ระวังนะครับพระเยซูเจ้าทรงให้เครื่องหมายแก่ผู้คนที่ถามพระองค์ว่าในวาระสุดท้ายเนี่ยจงระวังอย่าให้ผู้ใดหลอกลวงท่านได้หลายคนจะอ้างนามของเราพูดว่าฉันเป็นพระคริสต์ และเวลากำหนดมาถึงแล้วอย่าตามเขาไป ไม่มีใครรู้หรอกอย่าไปตามเขาอย่าไปเชื่อเขาฉันคือพระคริสต์จะมีคนมาหลอกลวงนะครับเป็นพระเท็จเทียมซึ่งทุกวันนี้เราก็เห็นว่ามีคนอ้างตัวเป็นผู้วิเศษแต่ว่าเครื่องหมายอันหนึ่งที่พระเยซูเจ้าให้กับเราก็คือว่า มันจะมีความผิดปกติเพราะพระเป็นเจ้าของเราไม่ใช่เป็นพระเป็นเจ้าแห่งความผิดปกติพระเป็นเจ้าของเราเป็นพระเป็นเจ้าแห่งระเบียบเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าพระเยซูเจ้าบอกว่าไม่ต้องกลัวในวันนั้นไม่ต้องกลัวถึงขนาดที่ว่าถ้าหากสมมุติว่าท่านจะต้องถูกจับไปยืนอยู่ต่อหน้าคนที่พิพากษาท่าน กังวลว่าจะพูดอะไรไม่ต้องกลัวถ้าหากว่าท่านเชื่อถึงเราวันนั้นเราจะเตรียมทุกอย่างไว้ให้ท่าน ตอนนี้เรามาถึงสิ้นปีแล้วนะครับขอให้เราได้อย่ากังวลนะครับขอให้เราได้ดำเนินชีวิตดีตามพระประสงค์ของพระทุกวันและเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่ร้ายๆพระบิดาเจ้าจะจัดเตรียมแม้กระทั่งคำพูดไว้ให้เราพูดกับศัตรูของเราคนที่อยู่ตรงข้ามกับเราพวกปีศาจเพราะฉะนั้นขอให้เรามีความไว้วางใจมีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนอย่างที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสบอกว่าขอให้เราดำเนินชีวิต ด้วยความหวังที่แสดงออกมาเราหวังถึงชีวิตหน้าเหมือนแม่ที่จะคลอดลูกแล้วพอเขารู้ว่าเขาจะคลอดลูกทุกวันเขาก็ออกไปเพื่อจะได้ ดูว่าเดี๋ยวเขาจะซื้อเสื้อผ้าตัวไหนให้ลูกเขาเขาจะเลี้ยงลูกเขายังไงไปซื้ออุปกรณ์เลี้ยงลูกไปซื้อเปลไปซื้อของเล่นเตรียมไว้ให้ลูกคือเขาสารวน เรามีความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าเราก็ต้องออกไปดำเนินชีวิตด้วยความหวังเช่นเดียวกันอย่างนี้ทุกๆวันเพราะวันสุดท้ายพระผู้เป็นเจ้าก็จะยืนอยู่เคียงข้างเราสวัสดีครับ